สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกท่า eb toad กันนะครับ เรามาดูท่า eb toad นะครับว่ากระโดดยังไงนะครับ โอเคครับผม ท่า eb toad เนี่ย มันก็จะเป็นท่าพลิกแพลงมาจากท่า toss อีกทีนึงนะครับ ก็คือ ท่า toss ก็จะเป็นลักษณะการ ไขว้ ข้างหน้าแบบนี้ถูกไหมครับ โอเคทีนี้ eb toad ก็คือการ เอามือ ที่ แทนที่จะ ผ่านข้างบนอย่างนี้ครับ ไปออกข้างหลังแทน นึกออกไหมครับนี่ ออกข้างหลังแทน แบบนี้นะครับ ก็ถ้า toss ปกติเราจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ถ้า eb toss ก็คือเอาไปข้างหลัง โอเคอย่างนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นการ side eb toss แล้วก็ open กลับออกมานะครับ side eb toss open แบบนี้นะครับ ฝึกใหม่ๆแล้วก็ ทำช้าๆนะครับ ทำสองข้างก็ได้นะครับสลับกัน ข้างที่ไม่ถนัดมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยผมจะไม่ถนัดข้างนี้มันก็จะเบี้ยวๆหน่อย จะถนัดข้างนี้มากกว่านะครับ ลักษณะของท่าก็คือการ side ลงมา เวลา side ลงมาเนี่ยมือตามไปเหมือนเวลาเราเข้า EB ปกติครับ มือตามไปแล้วเราก็ open ออกมา side EB open เอาใหม่ครับผม side EB open นะครับ เราเริ่มปั้นจากท่า side EB open ก่อน นะครับให้คล่องก่อน เราลง side มือตาม แล้วก็มือนี้ พยายามให้อยู่ที่เดิมครับแล้วก็ตวัดต่อเลย มือนี้ก็ ตวัดลงด้วย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วยกันตวัดสองมือนะครับ เชือกมันจะได้เป็นแนว ตรงกลาง สามารถที่จะลอดขาได้ บางคนอาจจะ สังเกตก็คือว่า เวลาเราฝึกท่า EB อ่ะ มันเหมือนมันต้องกระโดดแบบเอียงเอียงหลบป่ะ บางคนต้องแบบเอียงซ้ายเอียงขวากระโดดขาเดียวหลบอะไรเงี้ย ก็คือ มันเกิดจากการที่ มือตอนจังหวะไขว้เนี่ยครับ มันออกแรง ไม่เท่ากัน มันออกแรงไม่เท่ากันถ้าเราออกแรงมือข้างหน้า ถ้าเราออกแรงมือข้างหน้าเยอะ เชือกมันก็จะปาดออกนี่ มันก็จะเกี่ยวขาถูกไหมครับ ซึ่ง กลับกันถ้าเราออกแรง ข้างหลังเยอะเนี่ย ซึ่งกรณีของออกแรงข้างหลังเยอะเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเกิดขึ้น เพราะว่าโดยธรรมชาติอ่ะเวลาเราไขว้ไปข้างหลังเนี่ย เราจะไม่ค่อยถนัดที่จะควงเท่าไหร่ นะครับ ถูกไหมครับ ดังนั้นส่วนใหญ่กรณีการ error เนี่ยมันจะเกิดจากการ สะบัดแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ซะเยอะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ข้างหลังช่วยเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้แอบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลงน้ำหนักข้างหลังด้วย มันก็จะลงตรงกลาง ดูจากข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดเราใช้มือนี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะไม่ค่อยตรงมาก เนี่ยออกข้างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราซ้ายลงมา แล้วเราส่งแรงมือข้างนี้ด้วย ตอนที่นั่นลงไป มันก็จะตรงมากขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าข้างนี้เราก็ถนัด เราก็ทำได้แต่ว่าอาจจะติดบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้น ก็คือ พยายามซ้ายเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ EB ให้มันตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางคนเนี่ย เวลา EB เนี่ยมันจะ เขาเรียกไงนะ มันจะเหมือนกับว่ามือเนี่ยไปไม่สุด อยู่กลางกลางหลัง พออยู่กลางหลังมันจะทำให้มือข้างเนี้ย เวลาออกแรงเนี่ยมันจะปาดข้างครับ แล้วเวลา EB เนี่ย เชือกมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเรา กระโดดเชือกด้านข้างอ่ะ โดดไม่ได้แล้ว <laughs> เงี้ย มันจะเหมือนเรากระโดดเชือกด้านข้าง เป็นลักษณะแบบ เหมือนปาดเชือกจากด้านข้างมา มันไม่ใช่จากข้างหน้าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราออกแรงถูกต้อง สอดมือสุด มันก็จะเป็นจากตรงกลางครับผม อย่างนี้ นะครับ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ฝึกให้คล่อง ออกแรงสองข้างให้มันเท่ากัน คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคนไหมคือเวลาฝึก EB เนี่ย มันจะมีข้างหนึ่งที่เราทำได้ดีกว่าอีกข้างหนึ่งเสมอ ซึ่งก็ ต้องพยายามให้เวลากับข้างที่เราไม่ถนัดครับ เพื่อให้มันไปกับเราได้ด้วย เนี่ยผมเนี่ยเวลา open ออกจากข้างขวาเนี่ยก็จะยังแบบติด ยังติดอยู่ แต่ถ้าข้างเนี้ยโอเค ทำได้คล่องกว่า เนี่ยครับผมทีนี้พอเราเริ่ม EB คล่องแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่ขาเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนกรณีของ toss ที่เราอะไรครับ เรา cross open ใช่ไหม แล้วเราก็แค่ ใส่ขาเพิ่มเข้าไป มันก็จะสามารถข้ามได้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเรามา EB คล่องแล้ว เรา EB คล่องแล้ว EB open side EB open เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการใส่ ขาเข้าไป นี่ครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ก็ พอเราใส่ขาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พยายาม โฟกัสที่จุดเดิมก็คือครับ โฟกัสการ cross open เหมือนเดิม มันเป็นพื้นฐานของท่าครับ cross ก็คือจังหวะนี้ จังหวะนี้ cross cross แล้วก็ดึงเชือกกลับมา open พยายามโฟกัสเพื่อให้ตำแหน่งมือเราอ่ะ มันอยู่ประมาณนี้ ประมาณเนี้ยแบบที่เราโดดข้ามปกติได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ที่เราโดดข้ามปกติได้ครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงเดิมเพื่อที่เชือกมันจะมี พื้นที่ ลอดไปใต้ขาเราได้เหมือนปกตินะครับ โอเคนะครับ EB โดดช้าๆก่อนก็ได้นะนี่ EB ใส่ขาเข้าไป EB toss ใส่ขาเข้าไป โอเคครับผม <laughs> เนี่ยข้างนี้จะไม่ค่อยถนัดบางทีก็โดดแล้วจะติดหัว โอเคนะครับ ก็ หลักการมีประมาณนี้นะครับ สรุปท่านะครับ eb toss นะครับ ก็คือการ ไขว้ มาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ใส่ขาเหมือนท่า toss เข้าไป จะกลายเป็นท่า eb toss นั่นเองนะครับ โอเคครับผม ลองฝึกกันดูครับ ท่านี้ช่วยพัฒนาทักษะในการควงข้อมือครับ เอาไปใช้ประโยชน์กับท่าอื่นได้ในอนาคตครับ ไม่ได้ได้ท่าเดียวครับ